สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ค่ะอยู่ที่ดอนสวนปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้ขี่รถคันนี้มาคือเก่า 5153 ค่ะท่านผู้ชม 5153 ทะเบียนรถเนาะ นะคะ มื้อนี้กะสิพาท่านผู้ชมค่ะ มาขอโชค ขอเลขเด็ดกับดอนสวนเนาะค่ะ อยู่วัดป่า วัดป่าบ้านสว่างเนาะค่ะ มื้อนี้บรรยากาศร่มรื่น ลมดีค่ะท่านผู้ชม เป็นคือฝนสิตกเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อย ฝนตกดูอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม กะมาขอของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นี้เนาะ กะบ่ได้มาคนเดียวเด้อค่ะ บ่ได้มาคนเดียว มื้อนี้น้องน้ำบ่ได้มาคนเดียว มากับแม่เนาะค่ะ แม่เพิ่นย่างไปก่อนแล้ว โอ้ย ฝนตก มันกะจื้นกะขี้ตมเนาะค่ะ พุ้น บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ไคอยู่ที่มีลมค่ะ ถ้าบ่มีลมกะสิยุงหลายเนาะค่ะ เข้าไปข้างในกะสิอ้าว พุ้น กันช่องป้าต้อยเพิ่นย่างไปฮอดหม่องพุ้นแล้วนะคะ งวดที่แล้วเลขบ่เข้าเนาะค่ะ งวดที่แล้วเลขบ่เข้า แต่ว่าก็มาตามต่อคือเก่า มาหาเพิ่นคือเก่า บ่ข้ามบ่กายเนาะค่ะ มาหาคือเก่า อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกๆ ช่องเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นป้าต้อย Channel มาวิน Channel บ่าวแพ็ก Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหล่คนเดิมเนาะค่ะ โอ้ย มันลมเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชม เพิ่นขึ้นไปแล้ว แม่ เพิ่นมีเอฟซีบอกว่าให้มาลูบแป้งอยู่นี่แน่พะนะ แม่นอะ เพราะว่าอันหม่องนี้เป็นต้นตะเคียน มื้อนี้เป็นต้นตะเคียนเนาะค่ะนี่ แม่น เอาจั่งซี้บ่ เฮาก็บอกกล่าวกับปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดี ขออนุญาตเพิ่น จุดธูปบอกกล่าวเพิ่น แล้วเฮาก็มาลูบแป้งอยู่นี่
ลูบแป้งกันลงไปล่าง จั่งมาจุดธูปบอกกล่าวเพิ่น จั่งไปลูบแป้ง
แม่น จุดธูปบอกกล่าวเพิ่น
ลูบแป้งอย่างเดียวบ่
ลูบแป้งกับจุดเลขธูป
จุดเลขธูปไปข้างล่างนี่ข้างเทิง
จุดเลขธูปข้างเทิง แล้วก็มาเลขลูบแป้งข้างล่าง แม่นบ่ แม่นเนาะค่ะ ขอสองอย่างพอมื้อนี้ มื้อนี้คิดอยากลูบแป้งอยู่นี่ เพราะว่าคิดพ้อเอฟซีเพิ่นบอกเนาะค่ะว่า น้องน้ำ ลูบแป้งอยู่ต้นตะเคียนให้แหน่เด้อ คันไปดอนสวน เห็นต้นตะเคียนอยู่หั่นเนาะค่ะ กะเอาตามนั้นก็ได้มื้อนี้เนาะ ลูบแป้งอยู่นี่ก่อน ป๊าด ท่านผู้ชม ว่าบ่มียุง ว่าบ่มียุง ยังบ่ไป ยังบ่ไป ยังบ่ไปอีก เอ้า บ่ไปอีหลี เอ้า ท่านผู้ชม ไปแล้ว โอ้ย ยุงหลายเด้ เนาะค่ะ เดี๋ยวสิขึ้นไปข้างเทิงไปจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นก่อนเนาะ อันนี้ พ.ศ. สร้างเด้อค่ะ 20 กค 2555 นะคะ นี่ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปจุดธูปบอกกล่าวปู่นำกันเด้อค่ะ ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีเนาะ ไปค่ะ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ยุง ที่แรกเห็นล่มๆ ว่าแม่นบ่มียุง มันได้แท้เว้ย ยุงหาย ยุงลายเนาะค่ะ ว่าสิ โอ๊ย บ่ได้ใส่ยากันยุงดอกเด้อ คิดว่าบ่มียุง
ฝนตก มันก็เลยครึ้มๆ มันก็เลยมียุง
ยุงหลายเนาะค่ะ งวดที่แล้วบ่เข้าเนาะ ก็บ่เป็นหยัง
แม่น
ก็มาตามต่อคือเก่า แต่ว่างวดนี้ท่านผู้ชม สิพาไปลูบแป้งอยู่ต้นตะเคียน เพราะว่าเอฟซีเพิ่นบอกมาหลายท่านแล้วว่าเฮ็ดเป็นคลิปแยกก็ได้ แต่ว่าน้องน้ำบ่เฮ็ดแยกดอก ก็สิจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นอยู่นี่ แล้วก็ไปขออนุญาตลูบแป้งต้นตะเคียนอยู่หม่องหั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มานำกันสองคน
จุดอันเทียน
เทียนเพิ่นคือเป็นจั่งซี้
เพิ่นตั้งเอานี่
ว่าบ่เข้าพะนะ เข้าอยู่เด้
โอ้ย ตกใจหมด
<laughs> บ่แม่น เลขอยู่นี่แหมแม่ ที่ว่าเห็นเป็น 601 แม่นบ่
เออ แม่น
6191 เนาะ เข้าอยู่ ว่าบ่เข้า เลขเข้าอยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องน้ำสิ
มี 0 มี 6 มี 1
แม่น เลขอยู่หม่องนี้เนาะ เลขสายเทียนบ่ หรือเลขอิหยัง เดี๋ยวอันน้องน้ำสิขอเสี่ยงเลขธูปเนาะ ให้ป้าต้อยเพิ่นไปลูบแป้งอยู่ทางล่างนะคะท่านผู้ชม สาธุเด้อ ปู่ดวงแก้ว เจ้าแม่ดวงดี มื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาหานำคำหมากคำพลู ดอกไม้ธูปเทียน ขนม น้ำ มากราบมาไหว้ปู่กับเจ้าแม่ ลูกหลานก็สิขอเสี่ยงเลขธูปก่อนเด้อเจ้า เด้อเจ้าแม่กับอันเจ้าปู่ดวงแก้ว เจ้าแม่ดวงดี ของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นี้ ให้ออกสามโตปังๆ สาธุ จุดไว้เลยนะคะท่านผู้ชม
กัดละคันคัน ยุงตัวน้อยเด้ แต่ว่ามันคัน หนูจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นก็จั่งสิลงไปลูบแป้งอยู่ด้านล่าง ลูบแป้งเราก็ต้องเตรียมน้ำไปอีกชุดหนึ่งเนาะ
ไปท่านผู้ชม มากราบไหว้ บอกกล่าว ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตั้งจิตอธิษฐาน สาธุ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเด้อปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีมื้อนี้ลูกหลานน้องน้ำ Channel ป้าต๋อย Channel แล้วก็ลูกหลานปู่ทาง ไกลต่างประเทศก็มีเด้อปู่เด้อมื้อนี้ก็ได้เดินทางมา หาปู่บ่ได้ข้ามได้กายมามีขนมมี น้ำ มีดอกไม้ธูปเทียนหมากสี่คำยาสี่กอก มากราบมาไหว้ปู่เพื่อที่สิมาขอโชคให้ปู่เปิดโชคเปิดดวง ขอเลขเด็ดรางวัลใหญ่ ของเลขท้ายรางวัลที่ 1ของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นี้ เลขธูปก็ได้จุดไปแล้วลูกหลานก็สิขออนุญาตไปลูบแป้งอยู่เจ้าแม่ เอ้ย อยู่ต้นตะเคียน อยู่หม่องหน้าศาลปู่นั่นล่ะปู่ อันใดสิ่งใดแนวใดเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็อย่าให้ ลูกหลานเป็นบาปเป็นกรรมเด้อปู่เด้อ พวงมาลัยอยู่คอเพิ่นติ่งแหม มังหัน
แล้ว
เด้อปู่ขอสามโตตรงๆคันว่าไปลูบแป้งก็ให้เห็นชัด เห็นโตแดงจึ่งครึ่งเห็นชัดๆเต็มๆเด้อปู่เด้อให้ลูกหลานถูกรางวัลใหญ่ได้โชคได้ลาภปลดหนี้ปลดสินเป็นสะพานบุญให้เพิ่นก็ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภคือกันเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ ลม อันนี้เอาไว้แม่ น้องค่ะท่านผู้ชม เสียงลมบ่คือเสียงฝน
แต่เก่าทั้งลมทั้งฝนมานำกันเด้
เสียงลมหรือเสียงฝน ลม
บ่สั่นกันลงไปลูบแป้งเด้
ซื่อๆ
เลขธูปอะเดี๋ยวจั่งขึ้นมาเบิ่ง ว่าจั่งใด เลขธูปใหม่ได้ตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปแล้วจั่งลงไปลูบแป้ง
แม่น
บ่ได้ขึ้นมาอีก
เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปแล้วจั่งลงไปลูบแป้ง
เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปก่อนค่ะ
เนาะค่ะท่านผู้ชม กะเลขอยู่หม่องเพดานก็ยังมีคือเก่าเด้ 839 หรือว่า
เฮ้ย 839 ว่าซั่น
เอ้ย
เฮ้ย คือเว้าไป
คือเว้าไปท่านผู้ชม
เออ
หลงเว้า
832 932 เนาะค่ะ
832 หรือว่า 932 เนาะค่ะเลขอยู่เทิงเพดาน
อยู่นี่แต่ว่าอยู่นี่เป็น 90 90 หรือ 60 นี่
เนาะค่ะ ก็มา
839 ว่าซั่น น้องน้ำเว้าไหม
มื้อนี้สิขอเลขธูป แล้วก็สิไปลูบแป้งอยู่ต้นตะเคียน แค่นั้นเนาะค่ะ บ่ได้เขย่าเซียมซีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอแค่สองอย่างเนาะค่ะ ขอแค่สองอย่างพอ จักหน่อยก็สิ
เข้าพรรษา
เข้าพรรษา โอ้ บ่ จักหน่อยเข้าแล้วแหละเนาะ เนาะค่ะ
นี่วันที่ 10 บ่ ที่ 10 10 11 เข้าพรรษา
เนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วการ เดี๋ยวนี้ลางเทื่อก็สิเฮ็ดคลิปแนวกินลงในช็อต ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำ เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากนำ พากันทักมาหา
ตำบักหุ่งบ่
ตำบักหุ่ง แนวกินบ้านๆ เฮานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมไปติดตามในบ้านฟ้าอยู่ดอกเนาะ ไปติดตามในบ้านฟ้าเนาะค่ะ แต่ว่าเอากล้องมาส่องเลขอยู่นี่ แล้วก็สิมาเบิ่งเลขธูปนำกันเด้อ เลขธูปไหม้เบิดแล้วสองตัวนะคะท่านผู้ชม ไปค่ะ ไป เลขธูปไหม้เบิดแล้วบ่แม่
วันนี้ ไหม้เบิดแล้ว มื้อนี้ก็ขอเลขธูปกับลูบแป้ง เดี๋ยวสิไปลูบแป้งข้างล่างเนาะค่ะ กับเจ้าแม่ตะเคียน
เนาะ ให้ป้าต้อยลูบแป้งเด้อ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเด้อ มาขอเลขธูป
ใส่
มาขอเลขธูป
ตัวสุดท้ายคือเป็นจั่งซั้น
เป็นเลขอิหยัง เอา น้องน้ำเบิ่ง
เลข 9 บ่ เลข 4 เป็นเลข 4 แต่ว่าหางมันคือมาจั่งซั้น
หางมันคือ 9
อันที่จริงมันเป็นเลข 4 เด้แม่
เอ้ย เป็นปริศนาตัวนี้
แม่นบ่ท่านผู้ชม
เพิ่นให้ปริศนาเลยบัดนี้
อันที่จริงเห็นไหม เหมือน 4 อยู่ข้างบนน่ะ ตัวเลข 4 น่ะ
414 หรือว่า 419 บ่ 4 ข้างล่างมีหาง
414 หรือ 419 เด้อท่านผู้ชมเด้อ หรือว่า 474 479 จั่งซั้นแม่นบ่ 1 กับ 7 พี่น้องกันเด้อ
อ่ะ ก็ตาม
ของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะคะท่านผู้ชม ให้ออกสามตัวตรงๆ ในเด้อปู่ ฮึ เสียงอะไร
แป๊กกันนั่นที่เทิงหลังคา
เอา
เพิ่นให้แล้วล่ะ
ตามนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม 414 หรือ 419 นะคะ 419 หรือว่า 479 474 ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ โอเคนะคะ
นี่ ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีท่านผู้ชม ดวงดีแน่เด้อจ้ะแม่
ดวงดีสมชื่อเด้อ ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดี เฮงๆรวยๆปังๆ
แต่ว่าตอนบอกกล่าวเพิ่นน่ะ พวงมาลัยอยู่อันหม่องคอเพิ่นขยับท่านผู้ชม อันนี้เว้าเรื่องจริงเลย ขยับอีหลี
ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไป
อันนี้เลข
ขอลูบแป้งอยู่ด้านล่างเนาะค่ะเนาะ
832 932
เลขเข้าประจำเลย เลขค่อย
นะคะ อุ้ย นั่น
อีหลี
เอาแล้ว ฮะ
อีหลีเลย
สองครั้ง สองครั้งนะคะท่านผู้ชม สองครั้ง
ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวลงไปด้านล่าง เอามายังร้อนอยู่นั่น
บ่มีคนเด้แม่
บ่มีคนเลย แต่ว่ามันมีหยังอยู่ข้างล่าง
เสียงคือจั่งคนเหยียบใบไม้ปอกแปกปอกแปก โอ้ย ท่านผู้ชม กลางวันแสกๆ นะ เอา มื้อนี้ กลางวันแสกๆ
นั่น
มันบ่มีต้นอีหยังเด้ โอ้ บ่มีต้นหยัง มันบ่มีต้นที่ว่าเป็นหมากไม้แหม เป็นหน่วย มันบ่มีเด้ สามเทื่อ เอา อีหยังคือสิบังเอิญแท้ สามครั้ง แล้วก็เสียงคน เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเสียงอีหยัง แต่ว่าเสียงคือจั่งเหยียบใบไม้ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเมื่อกี้นะคะ
หรือแม่นเพิ่นอยากให้เฮาไปลูบแป้ง
เนาะ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลูบแป้งด้านล่างนำกัน ไปนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็แม่เพิ่นก็เตรียมน้ำเตรียมนี่ แล้วก็จุดธูปสิบอกกล่าวต้นตะเคียนเนาะค่ะ ต้นตะเคียนอยู่หน้าศาลปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีเนาะ มาทุกเทื่อก็บ่ได้มาลูบแป้งมาขอเลขอยู่นี่จักเทื่อ จนเอฟซีเพิ่นบอกให้มาขอให้ก็เลย อ่ะ มาขอให้ก็ขอให้เนาะค่ะ มื้อนี้ สิเฮ็ดแบบง่ายๆ เลย
จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นอยู่ข้างบนแล้วก็สิ
แม่น
ขอกับเจ้าแม่ตะเคียน มื้อนี้ก็มีน้ำแดงน้ำเปล่ามาถวาย คันเจ้าแม่ให้เลขเข้าสามโตตรงๆ ก็สิมีผลหมากรากไม้ มีของหวานของคาวมาถวาย เจ้าแม่ขอสามตัวเด้อ ครั้งแรกนะคะ
ลูบแป้งครั้งแรกเนาะค่ะ นี่ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่เด้อ เพิ่นมีชุดพร้อมเด้อท่านผู้ชม ชุดสีชมพูอย่างดี เหน็บไมค์บ่นี่ ว่านี่ เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม ไป ท่านผู้ชม มาบอกกล่าวเพิ่นก่อน ขออนุญาตเพิ่นก่อนเนาะ ก่อนสิไปหน้ามาหลัง <laughs> เนาะค่ะ ก่อนที่สิลูบแป้งอยู่ต้นตะเคียนเนาะ ของที่เฮาแนมบ่เห็นเฮากะ
บ่ได้ลบหลู่
บ่ได้ลบหลู่ บ่ได้ข้ามได้กายเนาะค่ะ
สาธุ
สาธุเด้อ
สาธุเด้อ เจ้าแม่ตะเคียน มื้อนี้ลูกหลานกะมาขอเลขเด็ด มาขอโชคขอลาภ ขอให้เจ้าแม่เปิดโชคเปิดดวงให้กับลูกหลาน เพื่อสินำไปฝากเอฟซีทางบ้านที่เพิ่นรอความหวังจากเจ้าแม่ มื้อนี้กะบ่ทันได้มีหยังมาให้เจ้าแม่หลาย ก็คือมีแต่น้ำแดงกับน้ำเปล่า แล้วก็สิมาขออนุญาตลูบแป้ง คันเจ้าแม่ให้เด็ดๆ ให้เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตตรงๆ เข้าวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นี่ ปังๆ สามโตตรงๆ นี่ เดี๋ยวเจ้าแม่ก็สิได้ หาเทื่อเอฟซีเพิ่นได้โชคได้ลาภนำ เพิ่นก็สิได้นำชุดไทยมาถวายเจ้าแม่เด้อ เจ้าแม่เด้อ ขอสามโตตรงๆ เด้อ สาธุ
สาธุ ของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นี่ล่ะเจ้าแม่ ขอตรงๆ
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิขออนุญาตลูบแป้ง ฉีดน้ำ มีดีนะที่มีน้ำอบน้ำหอมเตรียมมานำ น้ำหอมหอมหอมเด้อเจ้าแม่ สาธุ ขอให้เผยให้เห็นสามโตตรงๆ เด้อ ลูกหลานมาลูบแป้งนี่ มาขอโชคขอลาภ มาขอเลขเด็ดนำเจ้าแม่ ก็ขอให้เผยให้เห็น อย่าปิดอย่าบัง ให้ขึ้นแดงจึ่งขึ่งเลย ให้เพิ่นได้ซาได้ลือว่าเจ้าแม่อยู่หม่องใด
ลูบแป้งครั้งแรกเนาะค่ะท่านผู้ชม ลูบแป้ง อันนี้ชุดไทยก็มี
สาธุ
ได้แล้วบ่
น้ำหอม อุ๊ย ก็หอม อุ้ย เอา
เฮ้ย
สาธุ คันเจ้าแม่สิให้โชคให้ลาภอีหลี
อันนี้หล่นลงมา เป็นเปลือกไม้
อย่าบอกด้วยว่าเป็นตัวเลข
เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะคะนี่
เนาะค่ะ คัน
เป็นเปลือกไม้นี่ เดี๋ยวจังส่อง
ลูบแป้งเสร็จ
เดี๋ยวจังส่องให้เพิ่นเบิ่ง เป็นเปลือกไม้หล่นลงมา แต่ว่าเหมือนคือจังเห็นเป็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ลูบแป้งแล้วเดี๋ยวสิเอากล้องมาเบิ่งแล้วก็มาส่องนี่นำ
นี่เนาะค่ะ เลขกำลังขึ้น เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ กำลังเห็นขึ้นเรื่อยๆ กำลังขึ้นชัดเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจังเอากล้องมาเบิ่ง คันเจ้าแม่สิให้โชคให้ลาภอีหลี ให้เลขเด็ดอีหลี เจ้าแม่ก็เผยให้เห็นเด้อ สามโตตรงๆ หาเทื่อเอฟซีเพิ่นได้โชคได้ลาภนำ เพิ่นก็สิได้นำชุดไทย ผลหมากรากไม้มาถวายเจ้าแม่ หรือสิเป็นน้ำอบน้ำหอม เฮ้ย สาธุ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อท่านผู้ชมเอ้ย
เนาะ
ลูกหลานมาบ่ได้ลบหลู่เด้อ ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมี
ไป ไป เดี๋ยวเอา
ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวกล้องมาเบิ่ง
ไปส่องเบิ่งนำกัน
เลขขึ้นชัดมาก
นะคะท่านผู้ชม ไป ไปค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ไปเนาะค่ะ โอ้ย มดแดงกัดข่อย
เลขนำกัน เมื่อกี้ แต่ว่าเมื่อกี้น่ะน้องน้ำเห็น อันนี้
เปลือกไม้หล่น
เปลือกไม้หล่นลงมา
แต่ว่าเครือนี่มีมดแดง เดี๋ยวข่อยหยิบออกมาทางนี้ก่อน
ท่านผู้ชม น้องน้ำเห็นเป็น 670 หรือ 610
เอาใส่
นี่ 6 นี่ 1 หรือ 7 ก็ได้ 0
เปลือกไม้หล่นลง
แต่บ่รู้แล้ว แล้วแต่
เอา แล้วแต่สิเบิ่งเอา แล้วแต่สิเบิ่ง แล้วแต่สิพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนเห็นต่างคือกันล่ะ นี่เนาะค่ะ เปลือกไม้หล่นลง
ที่ว่าเป็นสีขาวๆ ไหมค่ะ เห็น
โอ้ย เดี๋ยว มดหลายตอน เห็นเป็นตัวใด
กะหม่องโตสีขาวๆ นี่แหม 670 หรือว่า 610
ค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหม่องจุดเด็ดเลย เลขเด็ดเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม ลูบแป้งเนาะค่ะ ลูบแป้งครั้งแรกนะคะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ซูม
ขึ้นชัดอยู่เด้อนี่
ใช่แม่เห็นแล้วไป
นี่เห็น
ป้าต้อยเห็นเป็นตัวใด
เห็นเป็นตัวข้างบนนั่น
เห็นแต่เลข 6
เห็น นี่ ป้าต้อยเห็นเด้อ นี่เนาะค่ะ นี่ นี่เลข 7 นี่เห็นเป็น 7 นี่ นี่เลข 7 มือกะสั่น
6 อยู่ข้างล่าง
เออ แต่ว่า 6 อยู่ข้างล่าง แต่ว่า 6 เป็นคือเลข 5 บ่ 5 ก็ได้ 6 ก็ได้เด้อ เพราะว่ามันเป็นแหว่งๆ
เอ้า นี่ก็เลข 3 เด้นี่ นี่
เออ แต่ว่าอยู่หน้านี่เป็นเลข 3
376 375
แม่นค่ะนี่ 376 หรือว่า 375
376 หรือว่า 375
โอ้ย เดี๋ยว ท่านผู้ชม ขออนุญาตตั้งกล้องให้เบิ่งคักๆ มือสั่น
เออ นี่นะคะ สำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหน คอมเมนต์มาได้
ค่ะ นี่เนาะค่ะ นะคะ ให้เบิ่งชัดๆ เลย มือจั่งบ่สั่น ตั้งกล้องให้เบิ่งเลย นี่เนาะค่ะ เห็นเป็นนี่ ตัวนี้เลข 3 โอ้ย มือกะสั่น เดี๋ยวเด้อ นี่เนาะค่ะ
เพิ่นเห็นอยู่
นี่เลข 3 เลข 7 เลข 6 6 เป็น 5 ก็ได้
375 หรือ 376 นั่นล่ะแม่ แม่นบ่ แต่ว่าเฮาเบิ่งอยู่นี่ เฮาก็เห็นเป็นจั่งซั่นล่ะ แม่นบ่ แต่บ่รู้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งในจอ บ่รู้เพิ่นสิเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ ตามนั้นนะคะท่านผู้ชม
เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เพื่อเจ้าแม่เพิ่นให้โชค ให้โชค ให้ลาภ ให้เลขเด็ดเนาะค่ะเนาะ
ตามนั้น
นี่มาขอครั้งแรกนะคะ เอา ขากล้องแล่นลงก่อน เดี๋ยวเด้อ
แม่เอาไมค์ เอาไมค์ขึ้น ป้าต้อยก่อน เอาไมค์ค่อยมาด้วย เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามนั้น บ่รู้ว่าเสียงผู้ใดมาย่างเด้ เสียงดังกอกแกกกอกแกกนะท่านผู้ชม อีหลี อันนี้เว้าอีหลีนะคะ เอา มื้อนี้ก็ตามนี้แหละท่านผู้ชม ขนคิงลุก ขนคิงลุกเนาะค่ะ แบบว่า บ่รู้ มาขอนำต้นตะเคียนเป็นแบบขนคิงลุกนะคะ มาเบิ่งงวดแรก ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกๆ ท่านแล้วเนาะค่ะ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิให้บ่นะคะท่านผู้ชม กะ มื้อนี้ก็ต้องขอลาตัว เอ้ย ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอยขนคิงลุก ข้อยเป็นแบบตื่นๆ อยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอเบิ่งว่าน้องน้ำสิไปขอโชคนำสถานที่ใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้โชคดีกันทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ